สวัสดีครับทุกท่าน Channel T Review นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวเจ้านาฬิกา Casio G SHOCK นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า gw B ห้าหกศูนย์ศูนย์ bc หนึ่ง DR นะครับ ตัวเครื่องนี่ก็ใช้หมายเลขเครื่อง สามสี่หกหนึ่ง นะครับ เวลาเราจะหาคู่มือนี่ก็ search คู่มือตามรุ่นเครื่องนะครับ เป็น สามสี่หกหนึ่ง นะครับ จุดเด่นหลักๆของเจ้ารุ่นนี้ก็คือว่า สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth กับสมาร์ทโฟนได้นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันของ Casio นะครับ แล้วก็สามารถปรับเวลาตามคลื่นวิทยุได้นะครับ แล้วก็ระบบพลังงานนี่ก็เป็นแบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้นี่ก็มีลูกเล่นตามมาตรฐาน gshock นะครับ คือว่าสามารถกันตกกันสะเทือนได้ กันน้ำได้ สองร้อย เมตร จับเวลาได้ละเอียด หนึ่งทับร้อย วินาที แล้วก็มีไฟ backlight ที่สว่างมากนะครับ แล้วก็มี World Time ให้ด้วย เรามาดูรายละเอียดตัวเรือนกันดูนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสีทองดำนะครับ รุ่นนี้นี่ก็กรอบตัวเรือนเป็นเรซินนะครับ รุ่นนี้สายนี่ก็จะเป็นแบบเรซินผสมโลหะนะครับ การล็อกสายนี่เป็นการล็อกแบบสามทบนะครับ ตรงนี้นี่เป็นโลหะเป็นสแตนเลส กดพับสามทบ กดเพื่อล็อก ด้านหลังตรงที่ล็อกนี่ก็จะมีปั๊มว่า gshock รายละเอียดตรงหน้าปัดนี่ก็จะคล้ายๆรุ่น ห้าพันหกร้อย ดั้งเดิมนะครับ จะออกทรงเหลี่ยมๆ ตัวหนังสือสกรีนนี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ คล้ายๆจะเป็นสีทอง คลิปด้านในนี่ก็จะเป็นสีทองนะครับ ตัวหน้าปัดนี่ก็จะเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับ ดูคล้ายๆว่าจะเป็นสีทองตัดกับตัวหนังสือหรือว่าตัวเลขที่เป็นสีดำปุ่มด้านข้างนี่ก็จะเป็นโลหะนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นโลหะเช่นกันครับ เป็นการปิดฝาหลังแบบขันน็อตนะครับ สี่ตัวรายละเอียดที่ตัวสายนะครับ ก็แปลกดีครับเรซินผสมกับโลหะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโลหะ แกนก็น่าจะเป็นโลหะนะครับ ตัวจะเป็นเรซินน่าจะเป็นตรงนี้ ทำให้สายดูสวยงามนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบา แล้วก็น่าจะแข็งแรงกว่าสายเรซินเพียวๆนะครับตัวที่ว่าสามารถรับคลื่นวิทยุเพื่อมาปรับตั้งเวลาได้นี่ก็ไม่สามารถใช้กับประเทศไทยได้นะครับ คือสัญญาณมันมาไม่ถึงนะครับ ตัวกระจายสัญญาณนี่จะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน อเมริกา อังกฤษ เยอรมัน ที่ประเทศไทยนี่ไม่มีครับ สามารถบอกเวลาได้ห้าเขตเวลาทั่วโลก แล้วก็ระบบไฟของรุ่นนี้นี่ก็จะเป็นแบบ Full Time Auto นะครับ คือแบบว่าถ้ามีแสงเยอะๆนี่ เราจะเอียงเครื่องจะอะไรนี่ก็ไฟมันจะไม่ติดให้ครับ แต่ถ้าแสงน้อยระดับที่ว่าไม่สามารถอ่านค่าเวลาได้นี่ก็เอียงเครื่องนี่ก็มันจะมีไฟติดให้อัตโนมัติครับตัวกระจกที่ให้มานี่ก็เป็นมิเนอรัลกลาสนะครับ ก็ดูใส ใสแล้วก็กันแสงสะท้อนได้ดีพอควรครับ ลูกเล่นอะไรต่างๆก็มีมาให้ครบนะครับ การทำงานการเข้าการตั้งค่าอะไรต่างๆก็ฉับไวดีครับ อันนี้ก็จะเป็น World Time บอกเวลาเมืองอื่นๆทั่วโลกนะครับ นี่ก็เป็นสามารถตั้งปลุกได้นะครับ ตัวตั้งปลุกนี่ก็มีมาให้ครับ ตั้งปลุกอิสระสี่ตัว แล้วก็มีปลุกซ้ำหนึ่งตัว รวมเป็นห้าตัวนะครับ บอกสัญญาณต้นชั่วโมงได้ อันนี้เป็นนาฬิกาจับเวลา อันนี้เป็นนาฬิกานับถอยหลังนะครับ อันนี้ก็กลับสู่หน้าโฮมหรือหน้าเวลาปัจจุบันมาตรฐานตามเมืองที่เราตั้งไว้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ การทำงานฉับไวดีครับ กดปุ๊บมาปั๊บ ความแม่นยำนี่ก็ตามสเปคเขาบอกมาที่ว่าบวกลบ สิบห้า วินาทีต่อเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งให้ลิงก์กับสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ย มันก็จะตรงเวลากับสมาร์ทโฟนตลอดเวลาแล้วครับ ส่วนที่ว่าพลังงานแสงนี่ก็ใช้กับแสงในทุกประเภทนะครับ แสงไฟในบ้าน แสงพระอาทิตย์ หรือแสงอื่นๆนะครับ ขนาดตัวเรือนนี่ก็ราวๆ สี่สิบแปดจุดเก้า น้ำหนักนี่ก็ แปดสิบห้า กรัม การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนี่ก็เราต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ ครับ ตัวแอปพลิเคชันนี่ก็จะมีแอปชื่อว่า gshock Connect นะครับ ครับ เมื่อโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็การที่จะทำให้สมาร์ทโฟนกับนาฬิกามันรู้จักกัน เราก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะครับ ตัวนี้ผมไม่ลงไว้แล้ว ก็เลือกเลยนะครับ นี่เป็นตัวนี้ครับ ทีนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ โดยการคลิกปุ่มซ้ายล่างค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ อพอมันขึ้น Connect แล้วก็หน้าจอที่โทรศัพท์เรามันก็จะขึ้นคำว่า Connect เช่นกันนะครับ ครับ ทีนี้เนี่ยในหน้าจอนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกไว้ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ ทั้งระดับแบตเตอรี่ ครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้า World Time หรือว่าถ้าใครใช้ไม่เป็นก็ กดไปที่หน้านะครับ แนะนำว่าใช้ยังไงหน้าไกด์ครับ หน้า World Time ส่วนหน้านี้ก็เราสามารถบันทึกเวลาได้นะครับ ว่าเราไปตรงไหนมาแล้วเราก็สามารถกดบันทึกเวลาที่ปุ่มขวาล่างของนาฬิกาได้ มันก็จะบันทึกนะครับว่าณเวลานี้เราอยู่ตรงจุดไหนของโลกใบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านาฬิกาปลุกในการจับเวลา แล้วก็บันทึกเตือนความจำนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าแบบละเอียดนะครับ ตั้งได้ทุกอย่างเลยครับ เหมือนทำผ่านตัวเครื่องครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะง่ายกว่าครับ อันนี้เป็นการเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สมมติว่าผมจะตั้ง ระบบไฟหน้าจอ อ่า อันนี้ครับ Auto Light พอผมจะตั้งปิด ผมก็กดไปตั้งปิด แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ นาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นาฬิกาก็ ปิดระบบ Auto Light ไปแล้ว ถ้าจะเปิดอีกผมก็ ตั้งเปิด Auto Light แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่นาฬิกาครับ ครับ ก็คร่าวๆนะครับ คือว่าถ้าสามารถตั้งค่าต่างๆผ่านสมาร์ทโฟน หรือผ่านแอปพลิเคชันได้เนี่ย มันก็จะง่ายมากครับ เราไม่ใช้เราก็กด disconnect ไปแล้วนะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาดู สีของไฟหน้าจอหรือว่าความสว่างมันดูนะครับ ตอนนี้แสงภายในห้องผมเนี่ยมันก็จะน้อยครับ อ่านค่าเวลายากแล้ว ระบบ Auto Light มันน่าจะทำงานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ครับเนี่ยพลิกมือมันก็ไฟจะติดนะครับ ไฟนี่ก็ ถือว่าสว่างชัดเจนนะครับ จะเป็นไฟออกสีขาวนะครับ ขาวนวลๆ อ่านค่าได้ชัดเจนครับ ทีนี้เราจะมาลองใส่ขึ้นข้อมือกันดูนะครับ มันออกมามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขนาดถือว่า กลางๆนะครับ กำลังใส่สบายครับ ไม่เทอะทะเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปครับ ความหนานี่ก็ ไม่หนาเท่าไหร่ครับ ตัวสายนี่ก็ใส่ได้กระชับดีนะครับ ความรู้สึกของสายตอนใส่นี่มันก็ มันจะออกแนว คล้ายๆพลาสติกครับ ไม่รู้สึกว่าเป็นโลหะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรซิน แต่ว่าใส่สบาย ครับ สายที่ให้มาเดิมๆกับตัวเครื่องเนี่ยมันออกจะยาวนะ แต่ว่า ก็สามารถจะทดได้ สี่ช่องนะครับ หรือว่าทดมาสี่ช่องแล้วก็ยังหลวมอยู่นี่ก็ สามารถตัดสายได้ ซึ่งรุ่นนี้นี่ก็ ตัวร้อยสายจะมาให้เป็นแบบสปริงบาร์ตัวสั้นๆนะครับ การจะตัดสายนี่ก็ แค่ใช้ตัวถอดสายแงะเข้าไป หรือว่า ใช้ด้านที่เป็น คล้ายๆเข็มนะครับ จี้เข้าไปในรู จะมีรูเล็กๆข้างสายนะครับ อ่า แล้วมันก็จะเด้งออกมา แต่ว่าถ้าไม่เคยทำหรือไม่ชำนาญนี่ก็ให้ช่างทำให้ดีกว่านะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Casio G-Shock เรือนนี้ ก็ขอสรุปกันแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่า ให้ออปชันหรือว่าลูกเล่นการใช้งานต่างๆมาให้แบบเหลือเฟือครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นมาตรฐานเรื่องการสะเทือนหรือว่ากันน้ำนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือว่าน่าจะมีสองอย่างก็คือการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Bluetooth กับเรื่องที่ว่าใช้ระบบพลังงานแบบ พลังงานแสงนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ก็ทำให้ไม่ต้องกังวลใจในเรื่องว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆนะครับ และการออกแบบนี่ก็ดูสวยงาม สีสันนี่ก็ ตัดกันดีครับ ตัวพื้นหลังหน้าจอที่ว่าออกเป็นสีเหลืองหน่อยๆนี่ก็ดูไม่ขัดตาครับ ดูสวยดี แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนึงก็เรื่องสายครับที่ว่าผมว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็แบบว่า ถ้าทำสายแบบนี้ออกมาหลายๆรุ่นนี่ก็ ถือว่า แจ๋วเลยครับ ชอบครับสายแนวนี้ ราคานี้ก็ ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับมันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วก็แล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าช่วงของไม่มีของหมดนี่ก็ราคาน่าจะโดดนะครับพวก gshock ที่ว่าใช้พลังงานแสงนะครับ ครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า gshock เรือนนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ